วันนี้นะคะเราก็จะมี plan นะคะ จะไปงานพิธีรับศีลล้างบาปของหลานชายพ่อบาสนะคะ ตอนนี้เขาก็อายุ สิบเอ็ด ขวบแล้วนะคะ โตเป็นหนุ่มน้อยแล้วนะคะ แล้วก็แม่กบนะคะก็ต้องมาเตรียมตัวนะคะ ส่วนปัญหาแม่กบนะคะ ก็คือไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยจริงๆนะคะ คุณผู้ชายหลายคนนะคะ เห็นแล้วก็อาจจะหมั่นไส้นะคะ คิดถึงแฟนตัวเองนะคะ อันที่จริงที่ผู้หญิงบอกว่าไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ อันที่จริงมันใส่ไม่ได้นะคะ คนส่วนมากนะคะ ก็คือพอแก่ตัวมาแล้วพุงปริ้นนะคะ เสื้อผ้าเดิมใส่ไม่ได้ มีก็ใส่ไม่ได้นะ ประมาณนั้น แล้วก็พอมาถึงงานนะคะ แขกก็รอกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ชายพ่อบาสนะคะ เสื้อสีขาวก็สังเกตดูว่าทั้งสองคนจะหุ่นหมีทั้งสองคนนะคะปกติเขามีแค่สองคนพี่น้องเท่านี้นะคะ แล้วก็คนที่เขาเชิญมานะคะ ก็จะเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ ส่วนมากเวลาที่มากินเลี้ยงกันนะคะ เขาก็จะมีอาหารออเดิร์ฟก่อนนะคะ ก็คืออาหารออเดิร์ฟมากินแบบ อ่าก่อนเพื่อนรออาหารหลักนะคะ แล้วก็พออาหารหลักมาแล้วก็ค่อยตามด้วยของหวานนะคะ ก็คือจะเป็นประเพณีของฝรั่งนะคะ หลังจากที่กินอาหารออเดิร์ฟเสร็จแล้วนะคะ หลานชายนะคะ เจ้าของงานก็มาเล่นเครื่องดนตรีโชว์นะคะ พ่อนางไปเรียนมา อันนั้นก็จะเป็นพี่สาวนางนะคะ อายุ สิบสี่ ปี แม่กบก็ อุ้มมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็โตแบบแม่กบ สูงเท่าจักแร้เขาแล้วนะคะ เขาก็หัวเราะ เขาบอกว่าเขาโตแล้วแต่ว่า น้าสะใภ้ยังตัวกระเปียกเดียวนะคะ ปกติแกอายุ สิบเอ็ด ขวบแล้วนะคะ แต่ว่าแกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ คิดว่า ถ้าเกิดว่าโตเต็มวัยนะคะ ก็คง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า หลานชายพ่อบาสนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า พิธีการตัดคอแกะนะคะ แต่ก่อนมันเป็นพิธีการนะคะ ว่าสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเข้าพิธีล้างบาปนะคะ ก็ อ่าได้ยินว่ามันต้องมีประเพณีตัดคอแกะนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เขาไม่ทำ เขาก็เลยแบบทำมาเป็นเค้กแล้วก็ให้เจ้าของงานตัดนะคะ ก็เหมือนอ่า เป็นการใช้ทริคนะคะ อันนี้ก็หลังจาก ที่กินอาหารหลักเสร็จแล้วก็มากินเค้กตบท้ายนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มันก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกนะคะ เวลาเข้าหน้าร้อนนะคะ แบบว่าสามทุ่มหรือสี่ทุ่มมันก็ยังอากาศมันยังท้องฟ้าแบบ อ่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ แม่กบก็ออกมาดูสวนของพี่ชายพ่อบาสนะคะ เขาก็จะมีสวนหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ มีสระว่ายน้ำแต่ว่าก็ขุ่นมากแล้วแม่กบก็เลยไม่ได้ไปถ่ายนะคะ แล้วก็หลังจากที่ สังสรรค์กันเสร็จแล้วกินของหวานกันเสร็จแล้วนะคะ แม่กบก็พาเด็กๆกลับบ้านนะคะ ก็เป็นอันจบงานของวันนี้